สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนเข้าสู่ช่อง จริงจังกับเรื่องแดกสำหรับวันนี้นะครับ ก็พาเพื่อนๆมาที่เส้นบางบัวทองสุพรรณนะครับเพื่อนๆถนนเส้นนี้นะครับจะมีของกิน ของอร่อยเยอะมากตลอดเส้นทางเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับก็เป็นเส้นทางที่ใช้เดินทางสัญจรนะครับสำหรับวันนี้นะครับพาเพื่อนๆมาอยู่กันที่ข้าวแกง แกงป่าครัวคุณยายตุ่มนะครับเพื่อนๆร้านนี้นี่เปิดขายมายาวนานมากๆตั้งแต่สมัยผมเดินทางกลับบ้าน สมัยเด็กๆเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับแกงป่าคุณยายตุ่มร้านนี้นะครับเครื่องแกงพริกแกงนะครับยี่สิบกว่าอย่างนะครับเพื่อนๆขนาดแค่ผัดกะเพรานะครับเขายังมีสมุนไพรต่างๆที่ใช้ในการผัดนะครับที่ตำคู่กับพริกนะครับเพื่อนๆโอ้โหเยอะมากๆมีทั้งแบบเขาเรียกว่าเป็นทริคนะครับเป็นแบบอะไรอ่ะเป็น signature นะครับเพื่อนๆของทางร้านนะครับที่ไม่เหมือนใครอ่ะพูดง่ายๆเลยครับอร่อยเด็ดสมคำล่ำลือนะครับแกงป่าครัวคุณยายตุ่มนะครับแต่ก่อนร้านจะอยู่เกือบถึงแยกนพวงศ์แล้วนะครับเพื่อนๆปัจจุบันย้ายมาอยู่ช่วงต้นๆเลยนะครับขับมาจากเส้นบางบัวทองนะครับเลี้ยวเข้าถนนสุพรรณบุรีบางบัวทองนะครับมาได้ประมาณไม่เกินห้ากิโลเมตรนะครับสังเกตป้ายได้เลยนะครับจะมีบอกตั้งแต่เลี้ยวจากแยกบางบัวทองเข้าถนนเส้นนี้เลยนะครับเพื่อนๆบอกตลอดทางเลยว่าข้าวแกงแกงป่าครัวคุณยายตุ่มนะครับอยู่ด้านหน้านะครับเพื่อนๆนี่ครับพริกแกงที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของร้านนี้นะครับเพื่อนๆสามารถซื้อเป็นกระปุกหรือจะซื้อเป็นทัพเปอร์แวร์แบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่ครับมีทั้งแกงป่าแกงเผ็ดแกงแดงนะครับเพื่อนๆรับรองอร่อยไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับร้านนี้พริกแกงคือแบบผมให้เป็นอันดับหนึ่งในใจเลยนะครับร้านนี้พริกแกงเขาถึงเครื่องมากๆครับสมุนไพรกว่ายี่สิบอย่างครับเพื่อนๆและเมนูกับข้าวร้านนี้นะครับมีแบบสดๆใหม่ๆทุกวันโดยเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เมนูจะเยอะมากๆเกือบห้าสิบอย่างครับเพื่อนๆถ้าวันธรรมดาปกตินะครับมีไม่ต่ำกว่าสามสิบอย่างครับเพื่อนๆทีเด็ดเลยนะครับคือ บ้องตันทอดกระเทียมนะครับ คือหางของจระเข้ทอดกระเทียม แล้วก็จะมีนกกระจอกเทศ ผัดกะเพรา นกกระจอกเทศ แกงป่านะครับ หรือจะเป็น คั่ว กลิ้งนะครับ แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากายแบบนี้ครับเพื่อนๆ หรือจะเป็นปลาบึก ปลาบึกแกงป่านะครับ ที่หนังกรุบๆนะครับ แล้วมาเจอกับพริกแกงร้านนี้ โอ้โห อย่างฟินครับเพื่อนๆ เวลาที่ผมมานี่ก็คือประมาณบ่ายกว่าๆนะครับ กับข้าวเริ่มน้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ ร้านนี้ถ้ามาตอนเช้าได้นะครับ กับข้าวจะเยอะช่วงเช้านะครับ เปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้านะครับ ไปจนถึงบ่ายสามโมงนะครับ แกงป่าครัวคุณยายตุ่ม เด็ดแน่นอนครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบทานอาหารป่าร้านนี้คือถึง เครื่องถึงพริกแกง ไม่เป็นสองรองใครแน่นอนครับเพื่อนๆ แล้วก็จะมีนี่ด้วยครับ ไข่ปลาสลิด ผัดเผ็ด หรือบางวันก็จะมีแกงป่าไข่ปลาสลิด หาทานยากนะครับ ที่เอาไปไข่ปลาสลิดมาแกงแบบนี้ และแกงได้ดีมากๆครับเพื่อนๆ ตัวน้ำปลาพริกก็จะมีบาร์อยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ สามารถ ตักได้เลยนะครับ บางวันก็จะมีทอดมันปลากาย ทอดมันกุ้ง ห่อหมกนะครับ ที่อบสดๆใหม่ๆนะครับ เพื่อนๆมีทั้งห่อหมกพุงปลานะครับ เป็นปลาช่อน
เมนูที่ไม่ควรพลาดเลยนะร้านนี้นะครับ
หรือจะหัวปลาช่อนนะครับ หรือจะเป็น
ผัดกะเพรากับผัดเผ็ด
ห่อหมกปลากายนะครับ เพื่อนๆ อร่อยทุกเมนูครับ
อันนี้ก็เป็นผัดเผ็ดกวางนะครับ
นี่ครับสำหรับจานนี้นะครับ เพื่อนๆสั่งมาเป็นตัว ผัดกะเพรานกกระจอกเทศนะครับเพื่อนๆ
เนื้อกวางสับนะครับแล้วก็ผัดเผ็ด
เนื้อนกกระจอกเทศมันจะมีความแน่น หนึบ เวลาเคี้ยวมันหนึบหนึบกรึบกรึบนะครับ อร่อยมากๆครับเพื่อนๆ และมาผัดกะเพรากับสูตรเด็ดของทางร้านนะครับ คือผัดกะเพราเขามีความหอมมากๆครับเพื่อนๆ หอมจากสมุนไพรกว่าสิบรายการนะครับเพื่อนๆ ไม่ใช่ใส่แค่ ตัวใบกะเพราอย่างเดียวนะครับ ร้านนี้เขามี เครื่องปรุงต่างๆ
แล้วก็จะมีเมนูผัด
ไม่ว่าจะเป็นยอดกะเพรา
นกนะครับผัดนก
ดอกกะเพรานะครับเพื่อนๆ แล้วก็
เป็นนกกระทาเอ้ย
การเอาพริกแต่ละอย่างเนี่ยมาผสมกันจนมันได้
และอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือตัว
ความหอมแบบนี้ความเผ็ดแบบนี้
นกกระจอกเทศ
มันอร่อยจริงๆครับเพื่อนๆ ต้องลองมาทานแล้วจะรู้ว่าร้านนี้คือแตกต่าง
เนื้อมันจะ หนึบเด้งกว่าตัวไก่นะครับ อร่อยมาก
เขามีความใส่ใจในรายละเอียด
แบบ ร้านนี้ก็ผัดแบบจัดจ้าน
ในการตั้งแต่เลือกวัตถุดิบอะครับเพื่อนๆ
ขนาดผัดกะเพรานะครับ เครื่องเทศเขายังเป็น
สุดจริงครับร้านนี้
สิบกว่าอย่างเลยนะที่ใส่ในตัว
แพงแต่ว่าอร่อย และ
พริกตำเขาอะ
อัดแน่นไปด้วย
signature เขาอยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆ
ความเป็นไทยนะครับร้านนี้คือแบบได้รสชาติแบบไทยแท้ๆ
อืม
เผ็ดจัดจ้านคุ้มค่าคุ้มราคามากๆครับ และเมนูแต่ละอย่างนะครับเพื่อนๆ โอ้โห อย่างเมนูเด็ดนะครับที่ขายดีนะครับ ตั้งแป๊บเดียวหมดตั้งแต่เช้านะครับ ก็จะเป็นตัวปลาบู่นะครับ ปลาบู่นะครับเขา เอาไปนึ่งนะครับเพื่อนๆแล้วก็ เหมือนกับ ไอตัวราดน้ำราดอะเหมือนกับเป็นตัวพวกแกงป่าเงี้ย เผ็ดมากๆอร่อยหอม คือไม่ใช่เผ็ดอย่างเดียวนะครับแกงไทยเนี่ย มันต้องมีความหอมจากสมุนไพรนะครับเพื่อนๆและมันแบบต้องละมุนไม่ใช่เผ็ดโดด คือมันแบบมีความหวานหอมมันเค็มครบรสนะครับเพื่อนๆร้านนี้ เด็ดมากๆครับต่ออีกหนึ่งจานนะครับเพื่อนๆ สำหรับจานนี้นะครับก็เป็นแกงป่าเก้งนะครับ นี่ครับเนื้อเก้งเป็นชิ้นๆใหญ่ๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆ แกงป่านะครับร้านนี้เขาจะใส่ตัวใบยี่หร่านะครับเพิ่มความหอม เพิ่มความเผ็ด อย่างเด็ดมากๆครับพริกแกงนี่คือแบบสมคำล่ำลือมากๆคือเป็นพริกแกงที่ไม่ใช่มีแค่ความเผ็ดอย่างเดียวนะครับเพื่อนๆมันทั้ง เผ็ดแบบอร่อยครับเพื่อนๆมันทั้งหอม มันสดชื่นนะครับเวลาทานแล้วมันสดชื่นนะเอาอย่างนี้ดีกว่าครับเพื่อนๆนี่ครับดูตัวพริกแกง แกงป่านี่คือแบบ ทำได้ดีมากๆเป็นเมนูโปรดของผมเลยนะครับสำหรับแกงป่าร้านนี้ ไม่ว่าจะเป็นแกงป่าปลาคัง แกงป่า ตัวเก้งเนี่ยนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะมีแกงป่า ตัวไก่บ้านนะครับ แกงป่าค่อนข้างจะมีหลายเมนูนะครับหรือจะเป็นผัดเผ็ด ผัดเผ็ดหมูป่า ผัดเผ็ด นกกระจอกเทศหรือจะสับนก กระทา แล้วก็จะมีปลาไหลกบ ตะภาพ กุ้งร้านนี้คือแบบ มีทุกเมนูครับเพื่อนๆกับข้าวนี้ออกห้าสิบกว่าอย่าง เมนูที่ขายดีอันดับหนึ่งร้านนี้นะครับคือตัวปลาบู เนื้อปลาบูเขามีเอกลักษณ์ความอร่อยเฉพาะตัวของเขาอยู่แล้วนะครับ หาทานยากนะครับเพื่อนๆและสำหรับจานนี้นะครับสั่งมาเป็นผัดเผ็ดหอยลายนะครับกับกากหมูทอด กากหมูผัดพริกขิงนะครับเพื่อนๆ ผัดเผ็ดหอยลายน่าทานมากๆผัดเผ็ดหอยลายนะครับคือจะเป็นแบบแนวผัดเผ็ดแบบแห้งๆนะครับคั่วแห้งๆ เนี่ยครับแห้งมาแบบนี้ ตัวพริกตัวรสชาติซึมซับเข้าไปในตัวเนื้อหอยลาย ผัดได้ดีอร่อยมาก นี่ครับเพื่อนๆ คุ้มกับราคาแน่นอนครับ ส่วนตัวเมนูผัด กากหมูนะครับ กากหมูเขาจะเป็นแนวแบบ เหมือนพริกผัดเผ็ดนะครับเพื่อนๆจะไม่เหมือนกับผัดพริกขิงทั่วไปนะครับที่เป็น แบบ พริกแกงนะครับเอามาผัดกับกากหมูนะครับส่วนร้านนี้เนี่ยเขาจะเหมือนกับ ผัดกับเหมือนซอสผัดกะเพราอะครับมันมีความหอมความเผ็ดร้อน อร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะครับเพื่อนๆและตัวกากหมูครับ เขาจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆมันยิ่งแบบทำให้มันกรอบมันอร่อยนะครับเพื่อนๆ นี่ครับมาเป็นแบบนี้ อร่อยไปอีกแบบหนึ่งครับเพื่อนๆ คือจะไม่ใช่เหมือนกับพริกแกงทั่วๆไปนะครับนี่ครับ มีใส่ใบกะเพราเพิ่มความหอมเข้ามาด้วย และยิ่งร้านนี้นะครับจะมีเมนู แกงเขียวหวานนะครับ มีทั้งเมนูแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากาย สีสันนี่คือแบบเขียว หอม น่าทานมากๆครับ นี่ครับเพื่อนๆตัวกากหมูคืองานดีมากๆอย่างชอบเลยนะครับ ก็สำหรับร้านนี้นะครับคนลูกค้านะครับก็จะ แวะเข้ามาเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ ก็เนื่องด้วยจากราคาค่อนข้างสูงนะครับ สำหรับร้านข้าวแกงธรรมดาธรรมดาริมทางแบบนี้นะครับเพื่อนๆ แต่ถือว่าถ้าเทียบกับความอร่อย และวัตถุดิบแล้วนี่ผมว่า คุ้มค่าคุ้มราคาและอร่อยมากๆกินเกลี้ยงทุกเม็ด ด้วยความอร่อยของเขานะครับเพื่อนๆ ขนมนะครับก็จะมีเนี่ยครับเมนู เด็ดของผมเลยนะครับ ทานประจำนะครับคือทอฟฟี่ถั่ว มีทั้งทอฟฟี่ถั่วลิสงนะครับหรือจะเป็นทอฟฟี่ถั่วหิมพานต์นะครับ สำหรับทอฟฟี่ถั่วลิสงนะครับก็ราคาอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะครับส่วนทอฟฟี่ มะม่วงหิมพานต์นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทครับเพื่อนๆมีให้เพื่อนๆได้ชิมพิสูจน์ความอร่อยก่อนได้นะครับ สำหรับวัตถุดิบนะครับเลือกใช้ถั่วและมะม่วงหิมพานต์ไซส์ใหญ่ๆหอมๆนะครับคั่วเองจนหอมนะครับเพื่อนๆ แล้วก็น้ำตาลบางๆแบบนี้ ผมชอบตรงที่มัน ส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นถั่วแบบเน้นๆเลยนะครับเพื่อนๆน้ำตาลบางๆหวานบางๆ และความหอมของถั่วมันความมันของถั่วโอ้โหเข้ากันมากๆครับและอร่อยโดนใจมากๆตบท้ายด้วยของหวาน สุดคลาสสิกแบบนี้ อิ่มฟินนะครับเพื่อนๆและสำหรับวันนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆนะครับจะชอบคลิปที่ช่องจริงจังกับเรื่องแดก ทำมานำเสนอเพื่อนๆทุกๆคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับครับครับ